สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว มื้อนี้สิพาเฮ็ดอันนี้ เป็นดาว เอาไว้แต่ง แต่งนำขอบกระทงก็ได้ อิหยังก็ได้ แล้วแต่เฮาสิเอาไปเฮ็ดนะ แล้วแต่เฮาสิเอาไปแต่ง คิดติดไปแต่งหั้นนะ เอาไปเฮ็ดจั่งใดก็ได้ คันสั้นมันสิได้แค่นี้ มันสิได้เป็นแค่ดอกรัก มันสิบ่เป็นดาว มันสิเป็นดอกรัก คันสั้น ยายตัดสั้นมันสิได้ส่ำนี้ ได้เป็นดอกรัก คันเฮาเฮ็ดยาวยาวแหน่มันสิได้เป็นดาว มาเริ่มกันเลย วิธีทำ ตองสิเอาสีใดก็ได้แล้วแต่ <laughs> อันนี้ยายตัดมาไว้ มันก็โดนมือแล้ว มันก็เริ่มเหลืองเริ่มหยังแล้ว แต่งเล็มให้มันท่อกัน ตัดออกประมาณ 2 นิ้ว กะว่าให้มันได้จัก 6-7 นิ้ว ต่อเส้น เส้นหนึ่งประมาณ 6-7 นิ้ว อันนี้ก็ตัด ตัดหัวตัดท้าย แต่งให้มันท่อกัน ก็บ่ถึงกับเป๊ะปานใดดอก ลื่นกันนิดๆ หน่อยๆ ก็ได้ มันก็บ่เป็นหยัง แต่ปกติแล้วมันก็ต้องเสมอกันนะ เวลาพับมันจั่งค่อยบ่มีมุมมีเหลี่ยม มันจั่งบ่ปิ้นบ่งอออกมา นี่เห็นบ่ มันสิมีงอๆ ปิ้นๆ ออกมา คันมันบ่ส่ำกัน อันใดล่ะมันงอๆ อยู่ เห็นบ่นี่ นี่มันสิงอ มันสิปิ้นออกมาจั่งซี้ มันบ่ส่ำกัน มันก็บ่เป็นหยังดอก มันก็บ่น่าเกลียดปานใด ก็นิดๆ หน่อยๆ ก็สิเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วมันก็บ่แม่น เอาทางปลายมันนี่ทับกัน ทับกันให้ด้านผิวนอกมันน่ะขึ้น อันนี้ผิวข้างในมันเห็นบ่ นี่ผิวข้างนอกมัน ทับกันเห็นบ่ ทับกันแบบนี้เลย เป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็พับลงมา พับให้มันเป็นสามเหลี่ยม พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็แม็กไว้ จะเป็นลักษณะจั่งซี้ แล้วก็จับ อันนี้มันสิเป็นอยู่นี่เห็นบ่ ทับกันอยู่เห็นบ่นี่ เอาเส้นเทิงทับ ซ้าย เริ่มจากซ้ายทับขวา แล้วก็ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย เฮ็ดจั่งซี้ไปตลอด เพราะว่ามันมีแบบมันอยู่แล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ แบบมันเป็นสามเหลี่ยมอยู่แล้ว เราก็พับไปตามแบบมันเลย พอดีเลยเห็นบ่ นี่ก็สิเป็นจั่งซี้ ลักษณะแบบนี้ เราก็เอาอันสุดท้ายมันนี่เสียบลงนี่เลย เสียบลงช่องแรกนี่ อันที่สองนี่ก็ลงช่องติดกัน พออันที่สามเว้นไว้หนึ่ง เว้นหนึ่งแล้วก็ลง เว้นหนึ่งแล้วก็ลง นี่ พออันสุดท้ายมีอยู่สองช่อง ก็ลงติดกันเลย นี่ นี่ คันมันสั้นมันก็สิได้เป็นดอกรัก คันสั้นสิได้ดอกรัก คันสั้นสิได้เป็นดอกรัก แต่คันยาวสิได้เป็นดาว แต่วิธีทำก็คือกัน เป็นดอกรัก มันสิใหญ่สิน้อยก็อยู่ที่เราตัดตอง คันเราตัดใหญ่มันก็สิได้ใหญ่ คันเราตัดน้อยมันก็สิได้น้อย ความกว้างของตองนะ แต่คันเราต่อยาวๆ มันก็สิได้เป็นดาว คันเราเฮ็ดสั้นๆ เฮ็ดสั้นๆ มันก็สิได้เป็นดอกรัก แล้วเวลาเรานั่น เราใช้งานน่ะ เราก็เอาอันเสียบแบบนี้แล้ว เราสิเอา 3,000 ปีมาเสียบก็ได้ หรือสิเอาดอกพุดน่ะ ตุ่มๆ น้อยๆ น่ะ แต่งก็ได้ เราก็ไปเฮ็ดกระทงก็ได้นี่ ก็เสียบเรียงไปเลย แล้วแต่สิไปจัด นี่เฮ็ดเป็นสีเขียว คันดอกน้อยเราก็เฮ็ดเส้นน้อย เราอยากได้ดอกน้อยเราก็สิเฮ็ดเส้นน้อย นี่ดอกน้อย ต้องตัดทางปลายมันออกเด้อ ทั้งปลายทั้งขั้วนั่นล่ะ ตัดออก แต่ว่าขั้วนี่อย่าตัดหลาย ตัดปลาย วิธีทำ พับให้มันเป็นสามเหลี่ยม แม็กไว้ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย เริ่มแรกคือเอาซ้ายไปทับขวานะ มันก็สิมีแบบของมันอยู่จั่งซี้ตลอด พอเราพับมาแบบนี้แล้ว เราก็พับมาแบบนี้มันก็สิเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แม่นบ่ เราก็งัดมา พับเข้ามาอีก มันก็สิเป็นสามเหลี่ยม ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปได้สองสามพับ เราก็ปล่อยออกหม้องนี้ ปล่อยเลย บ่ต้องบีบนำกันไปตลอดก็ได้ เพราะว่ามันเริ่มหนา เราก็สิหนีบบ่อยู่ จั่งใดมันก็ต้องเด้งออก มันหนีบบ่อยู่อยู่แล้ว อันนี้สมัยแต่กี้ยายเฮ็ดนี่ ยายเฮ็ดอันนี้คือเป็นหลอด เอาหลอดมาเฮ็ด หลอดบ่ได้ผ่า คันผ่าก็คือเอาไปเฮ็ดดอกกุหลาบ สมัยแต่กี้ยายเรียนเฮ็ดดอกกุหลาบนั่น คือเฮ็ดมาจากหลอด บ่ได้มาเฮ็ดจากใบเตยนะ เพิ่งมาเฮ็ดกับใบเตยก็ตอนหลังนี่ล่ะ นี่เห็นบ่ เราพับไปเรื่อยๆ แล้วมันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ ใต้ท้องมัน อันนี้ข้างเทิงมัน นี่ช่องแรกเลยนี่ เราเสียบลงช่องแรกเลย เก็บปลายมัน นี่ ช่องแรกติดช่องแรกแล้วก็ บางทีก็ คันมันแข็งแล้วเราก็ข้ามไปเลย แต่คันมันนิ่ม เราบ่ต้องข้าม แต่อันนี้มันแข็งอยู่แม่นบ่ล่ะ เราก็ข้ามเว้นไว้ช่องหนึ่ง ช่องนี้บ่ลง มาลงช่องนี้ นี่ แล้วก็ข้ามมาอีกช่องหนึ่ง นี่ นี่ ข้ามมาเรื่อยๆ แต่อันสุดท้ายนี่ลงติดกันเลย มันติดแม็ก ไปข้องกับแม็ก <laughs> นี่ล่ะ คันเฮาตัดตองบ่ท่อกัน มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ เห็นบ่ มันก็สิแบบ ขอบมันน่ะมันสิปีน แต่ว่าเฮาก็นั่นได้อยู่ มันก็บ่เป็นหยังดอก บ่น่าเกลียดปานใด นี่ คันเฮาเฮ็ดยาวแหน่ มันก็สิได้เป็นดอกรัก เอ้ย ดอก เอ้ย เป็นดาว เว้าผิดเว้าถูก นี่ คันได้สี่แฉกมันก็คือดอกรัก ห้าแฉกมันก็เป็นดาว มันก็เอาไปแต่งได้ เฮาอยากได้หลายกีบกว่านี้ก็ได้ บางทีมันก็ แต่ว่ามันก็ ดาวมันก็สิได้ส่ำนี้ตั่วกีบ หลายกว่านี้มันก็บ่แม่นดาวเท่านั้นแหล้ว <laughs> นี่ล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ มีมาอวดมาอ้างเรื่อยๆ แหละ ของเล่นยายบ่อึด <laughs> แนวเล่นยาย เดี๋ยวมันก็สิคิดออกมาเรื่อยๆ มาเบิ่งของยายแล้วก็ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อ บ๊ายบาย หวัดดีจ้า